Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโล ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้เป็น สี่ ประตูมาพร้อมล้อแม็ก ซี อี ขอบ สิบแปด ภายในเกียร์ธรรมดามาพร้อมเบาะผ้าสภาพยังใหม่ๆ หน้าเดิมท้ายเดิมปลายท่อไทเท ท่านไหนสนใจกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วไปรับชมในรายละเอียดต่างๆของตัวรถกันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ตูนเพชรยนต์รถกระบะมือสองเกรด A นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยู่กับเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์เพียง หกหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น กับราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านไหนเครดิตดีนะครับ ต้องการจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ว่าแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วย แล้วไปรับชมในรายละเอียดต่างๆของตัวรถกันเลย เริ่มจากด้านหน้าของคันนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แถมได้ชุดแต่งเป็นล้อ ซี อี ขอบ สิบแปด มาแล้วด้วยนะครับ ด้านหน้าสังเกตดูในส่วนของเนื้อสีต่างๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับ สีสภาพยังใหม่กริบแบบนี้เลยนะครับ ได้กระจังหน้าเป็นสีโครเมียม อันนี้ได้เป็นโฉมตัว S พร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดง สวยๆเลยทีเดียวสำหรับด้านหน้านะครับ สังเกตดูในส่วนของตัวไฟเลยนะครับ ได้เป็นไฟเดิมไฟแท้โรงงานนะครับ สภาพยังใหม่กริบเลย ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาสภาพก็ยังเป็นเดิมโรงงานสวยๆเลยทีเดียว ในส่วนของโครงสร้างด้านล่าง อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของหม้อน้ำนะครับ นี่เลยสังเกตดูได้เลยรถไม่เคยโดนชนหนักตัดต่อแต่อย่างใด ได้ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานสวยๆเลยทีเดียวหม้อน้ำรังผึ้งข้างในนะครับ ยังสวยๆเลย นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยสภาพโคมไฟยังใหม่กริบแบบนี้เลย ได้เป็นโคมเดิมโคมแท้โรงงานนะครับ ด้านข้างได้เป็นล้อ ซี อี สิบแปด พร้อมยาง Hero อาร์ หนึ่ง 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 ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สวยงามเลยทีเดียวด้านในนะครับ จะให้ดูในเรื่องของโครงสร้างกันต่อเลยครับสังเกตดูได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมโรงงานสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ จะพยายามซูมให้ทุกท่านได้เห็นรายละเอียดกันแบบชัดๆอย่างนี้เลย บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เพชรยนต์นำมาขายนะครับ มีแต่รถคุณภาพเกรด A นะครับ ไม่มีประวัติของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้แน่นอน ด้านข้างนะครับเนื้อสีต่างๆนะครับ ยังสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปดูกันที่ภายในของห้องผู้โดยสารห้องคนขับเลยนะครับ ประตูนะครับสังเกตดูได้เลย ไม่เคยโดนชนหนักแต่อย่างใดนะครับ ประตูได้เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมด เป็นเดิมโรงงานอย่างที่เห็นเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์ลูกยางยังนิ่มอย่างนี้เลย สำหรับภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับ ได้เป็นพวงมาลัย power airbag คู่วิทยุ ซี ดี แบบธรรมดา ได้เกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับ สภาพเบาะเป็นเบาะผ้า สภาพยังสวยๆยังใหม่ๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ ไม่ฉีกขาดไม่ชำรุดแต่อย่างใด บอกได้เลยว่ารถทุกคันนะครับ ได้รับการเช็คระยะจากศูนย์เป็นอย่างดีนะครับ นี่เลย มีโลโก้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของโครงสร้างเสาคานบีนะครับ สังเกตดูได้เลยหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่างได้เป็นเดิมโรงงานอย่างที่เห็นเลย หัวน็อตสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเสาคาน เอ ด้านหน้าสังเกตดูได้เลย หัวน็อตสภาพสวยๆไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์เลย นี่เลยนะครับ มาร์คสีหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดได้รถสภาพ คุณภาพเกรด เอ อย่างที่เห็นเลย นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องผู้โดยสาร ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมโรงงานสวยๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ บอกได้เลยว่าคิดจะซื้อรถมือสองนะครับ ต้อง กดโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผมเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีรถย้อมแมวแน่นอนนะครับ รถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ เราคัดคุณภาพเป็นอย่างดี สังเกตดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบสมบูรณ์อย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ ได้ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานอย่างที่เห็นเลย ต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงาน นะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใดทุกอย่างยังคงสวยเดิมอย่างที่เห็นเลย ด้านหลังนะครับได้เป็น ปลายท่อไทเทนะครับ สวยงามเลยทีเดียวเสียงกำลังนุ่มๆไพเราะสนอหูเลย สำหรับโครงสร้างกระบะด้านหลังสังเกตดูได้เลยนะครับหัวน็อตสวยๆอย่างนี้เลยไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์เม็ดอาร์คยังสวยๆเลยทีเดียว ได้ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลย หัวน็อตสวยๆเม็ดอาร์คอยู่ครบๆสมบูรณ์มีกระบะ liner แถมมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรถคันนี้นะครับไฟท้ายเดิมนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมโรงงาน ทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นเลยไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงาน นะครับสภาพเหมือนป้ายแดงเลยทีเดียวแถมได้ของตกแต่งมาเป็นล้อ ซี อี ขอบสิบแปดสวยๆเลยทีเดียวนะครับ กระจกนะครับสังเกตดูได้เลยกระจกทุกบานนะครับมีโลโก้ชัดเจนนะครับเป็นกระจกเดิมโรงงาน นะครับกระจกแท้ศูนย์แน่นอน ภายในนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆคมๆอยู่ครบสมบูรณ์อย่างนี้เลย ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงาน นี่เลยนะครับ เสาคานบีนะครับยังอยู่สวยๆสภาพเดิมโรงงานอย่างที่เห็นเลย ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดอยู่ทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ประตูด้านหน้านะครับฝั่งผู้โดยสารสังเกตดูได้เลย ยังสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใด ลูกยางยังนิ่มๆเลย เสาคาน เอ ด้านหน้าสังเกตดูได้เลยนะครับทุกอย่างก็ยังยังคงเป็นเดิมโรงงานนะครับมาร์คสีในหูครบสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ นี่เลย สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ในส่วนของเอกสารสำเนาเล่มกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี้ผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นบริษัทเพชรยนต์นะครับ นี่เลย เจ้าของเดียวนะครับ มีแค่เปลี่ยนป้ายมาเท่านั้นเองก็เปลี่ยนป้ายเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ เป็นป้ายที่เพชรยนต์ไปขอ ทำใหม่นะครับ ได้ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานสมบูรณ์สวยงามเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับบอกได้เลยไม่มี ประวัติของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างไม่เคยจมน้ำหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ลูกยางประตูนะครับสังเกตดูได้เลย ยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับลูกยางยังแน่นๆเลย ไปดอ ไปดูกันต่อที่ด้านหน้านะครับสังเกตดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์เป็นเดิมโรงงานนะครับสภาพยังใหม่ๆเลยทีเดียวอะไรช่วงล่างยังแน่นๆเลยนะครับโช้คเดิมนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใด บอกได้เลยถ้าท่านมาเห็นด้วยตาของท่านเองนะครับบอกท่านจะรักรถ ที่เพชรยนต์แน่นอนนะครับเนื่องจากรถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับเป็นรถคุณภาพเกรด เอ นะครับเราคัดเกรดมาอย่างดีไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้ทั่วประเทศนะครับหากลูกค้าท่านไหนซื้อไปแล้วเจอว่ารถที่เพชรยนต์นะครับนำมาขายมีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างมานะครับบอสของเรายินดีรับซื้อคืนเต็มวงเงินเท่าที่ลูกค้าจ่ายมาเลย ไปดูกันต่อในส่วนของ ห้องเครื่องเลย สำหรับห้องเครื่องนะครับทุกท่านลองสังเกตดูได้เลยทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานสวยๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ได้เป็นเดิมโรงงานสวยๆอย่างนี้เลยนะครับห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่องเดิมไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดมาร์คสีต่างๆยังอยู่ครบสมบูรณ์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าถ้าคิดจะซื้อรถมือสองนะครับต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นและต้องโทรเข้ามาหาผมเท่านั้นนะครับเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสจากรถคันนี้นะครับรีบหยิบโทรศัพท์คว้าขึ้นมากดเบอร์โทรผมและโทรเข้ามาหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ ลูกค้าของเซลล์ท่านอื่นรีบมาจองตัดหน้าไปนะครับ นี่เลยนะครับได้ฝากระโปรงเดิมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์อย่างที่เห็นเลยนะครับ รถที่เพชรยนต์นำมาขายทุกคันนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้ทุกคันแน่นอน มีประวัติที่ชัดเจนและไม่มีรถยอมแมวแน่นอนนะครับได้เครื่องเดิมเกียร์เดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ที่เห็นเลย นี่เลยนะครับ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่า สวยจริงไม่มีจกตานะครับสำหรับรถที่เพชรยนต์นำมาขาย และสำหรับท่านไหนที่สนใจ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ ก็รีบกดโทรศัพท์โทรเข้ามาผมได้เลยนะครับ เรารับทุกอาชีพนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัดเลยนะครับซื้อเงินสดนะครับ หรือว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับ เราก็ยินดีให้บริการทุกท่าน นะครับ และในส่วนของโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่มีเครดิตดีนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย แถมได้รับดอกเบี้ยนะครับ เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ไม่ควรรอช้ารีบยกโทรศัพท์ กดโทรเข้ามาผมเลยนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า ท่านไหนสนใจรีบกดโทรเข้ามาผมเลย